สำบายดีพี่น้อง ค่ำแล้ว เอาละเอา หาเขาหาผู้ใส่มาใส่เฮา เฮาก็สิได้แล่นนำเขาติเขาใส่รถติมีน
กอบมาแม่หวานมาแม่ลูก
คันนั้นไก่เขาใส่รถบ่สิได้แล่นนำเขาเลยติ
หวานถึง หวานย่านพระพนะแม่นวะ
เออแม่โดมไว้หวานเอ้ยเหมียวติไว้หวานย่านพระ
มาแบบเขามาแม่เอียนอีหยังก่อน
เออ
ลาเต้อีกอบ
กอบ กอบ อีกอบ มึงเอาบ่พระมาแม่มึงย่านมึง เอาบ่พระ คันนี้นั่นพันเล่นพ่อว่อพ่อว่อมาเอาเด้ย่านผีเพิ่นว่า เนี่ยนี่เห็นว่ามีต้องเราได้ยินเราเรียนเลย
อันนี้ไม่ได้ย่านผีนี่ย่านผัว
<laughs> ย่านผัว คันมืออยู่วัดบางปิ่งคือเรียนมาเอาก้อนหมู่ย่ำขึ้นย่านพะนะ
อุ้ยวัดบางปิ้งอัน ไปกินอันนี่ไหม กินปิ้งย่างไหม บ้างไปทั้งรถเขาเจ้าเลยรถแก็บ อายเล่า
ว่าเอามาเลยติ
อายแล้วโชคดีไปเลยแบบนี้
เดี๋ยวถ้าแดนเซอร์กับหมอลำมาเอาลามาเอา มาเอา ไว้ถ้ารักสมรักษากับของ
พุทธคุณ
ตัว
คุณแรงนะ
ย่ำ
เราบ่
ขึ้นรถ
เออ
ขึ้นลาน
ติดตัวจากของไว้เราเป็นห่วงแล้วจังฝากมาให้
รักสมรักษากับของ มาเอาเด้อ
มาหอดก้อนหมูแล้ว
คุณน่ะสุดอันเขาว่าหยังเกาะสุดหาสามเขาว่าหยังเกาะสุดตลกดังว่าที่เขาว่า
สุดตลกดัง
สุดตลกดังคุณน่ะ
สุดหอยซี่สุด
ย่อยย่ำยางอยู่
คือบ่เปลี่ยนใส่คืออีเวอร์ซั่นน่ะฮะ คือบ่เปลี่ยนใส่คืออีเวอร์ สากเดียวใส่สองชุดสามชุดคืออีเวอร์นั่น
ก็อยากหัวอยากของกันใส่สุดกันว่ายน้ำขึ้นฉากก็อยากหัว คนเบิ่งหัวข่อยก็เลยอยากหัวอยากของ
มาได้ยังลูก ได้ยังเมื่อเช้านี้ได้ไหมเนี่ย
ไม่จะได้จากคนกับหัวตัว
โอ้ยเป็นตลอดบ่เนาะ
ไอ้แม่
เบิดละมั้ง
พี่สองมาพี่สอง
พี่สองเขากินของหนูหมดแล้วนี่ พี่สองเขากินของหนูหมดแล้วนี่
โอ้ยหน่อหนูจะได้คือว่าตุนใหญ่แท้
สวัสดีค่ะ
เออ
แม่เขายัดหาของหนูหมดแล้วนี่
หนูอีหยังมาคือเดินโตใหญ่แท้
เขากินของหนูหมดแล้ว ขี่ไปซื้อมาให้ใหม่เลย
อะไร
โรตี
อันไหนโรตี หลวงปู่ก็ฝากมาให้ FC อยู่แต่ว่าก็บ่รู้จัก
ของหนูของหนู
เพราะนั้น
ป้าเจ้าก็ป้าสอนเจ้า
เปิดมันบอกกันจะว่าอยากหัวแตก
เฮ็ดมันจังสี่จักบาทกันน่ะเฮ็ดเป็นบ่เฮ็ดคือเมียไล่นะ
ได้ยินลงกับว่ากล้าเปิดด้วยน่ะ
FC ผู้ใดมาได้ท่วมจังหวะก็จังสิได้เด้อพี่น้องเด้อ
คันหมดก็บ่ได้
คันเบิดก็บ่ได้หลวงปู่ฝากมาให้ FC ด้วย
คันถ้า FC มาก็ได้มาหาก็ได้
น่าจะเป็นเดียวกันกับ
ถ้า FC มา
มาหาพ่อยุทธ
พ่อยุทธก็ได้ ถ้ามา
ของของพระปิดตา
ไปใส่ยากใช้ไงอีหลงกันละ
เอาเจ้าก็บอก FC เอาไปไง
สำหรับ FC แฟนคลับของสาวน้อยเป็นแพงเด้อนะครับหลวงปู่เพิ่นใจดีเพิ่นฝากพระมากับพ่อยุทธด้วย FC ผู้ใดเป็นแฟนพันธุ์แท้พ่อยุทธเป็นแฟนอีหลีมาหาพ่อยุทธเด้อจะได้ฝากพี่น้อง
เปิดเบิ่งกันนะ
ฝากได้ฝากฮะ
โอ้เปิดบ่ได้ติ
เปิดบ่ได้มัน
อัดไว้แต่
เออเป็นพระผงผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนละไปหมดแล้วก็หมดเลยนะ
ก็เบิด
หมดแล้วก็หมดเลย
ก็บ่เบิดดอกแต่ว่าคันหมดก็คือเบิด
หมดก็คือหมด
แต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันได้หมดพี่น้องหัวแต่เอามาแต่ได้มา
โอเค ลูกๆใครยังไม่ได้ก็ไม่เอาเด้อ
ผู้ใดท่านได้ไปเอาน้ำพอหยุดเด้อล่ะ
ไม่รู้จะได้ไป
ไอ้โดมจะขึ้นนางเสยเจ้าได้ไปก่อนฮะ
นั่นดิคุณหนูหมดเด้
พดมึงได้ไป โอ้มึงขึ้นนอนเสยอยู่แท้เพราะย่านพระติไปเอาน้ำพอหยุด
มาใครยังไม่ได้มาเอามาลูกมา
บ่ได้เบิดแล้ว เจ้าไปเอาเจ้า โอ้ยเขาเพิ่นมางามแท้พี่น้อง
จอดทางด้านโน้นเลยนะ มอเตอร์ไซค์ จอดหลังพระสงฆ์ก็ได้นะ อย่าลงใครสั่งอย่าลงแต่อยู่แค่4 คืนจะเป็นลม จะหายาลมยาดมยาหม่องมาแล้ว ครับก็เรียนเชิญเนาะใครที่อยากจะร่วมบุญกันสร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัดของเรา
จอกำลังสิขึ้นพี่น้องจอกับ ระดับ เดินดีพี่น้อง กว้างขวาง รถห้องน้ำ
ก็เรียนเชิญนะครับสายทานบุญสายทานศรัทธาวันนี้เดินทางมาแล้วมาร่วมบุญกัน มาร่วมบุญกับทางวัดของเรามาร่วมกันบริจาคทรัพย์บริจาคปัจจัย คนละเล็กคนละน้อยมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกับทางวัด เชิญศรัทธาสายทานบุญสายทานศรัทธามาร่วมกันตั้งแต่ต้น ที่ได้เดินทางเข้ามายังสถานทำบุญ
แม่ แม่หวัดดีค่ะ กินข้าวไป
นี่แหละปุ๋ยเคมี นี่แหละความงามของปุ๋ยเคมี งามทันที
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง